ใครหล่อที่สุดในวงการยูทูบเบอร์ Free Fire ครับผม ตอบมา
<laughs> ถ้าหล่อที่สุดก็น่าจะเป็นผมอ่ะแต่ถ้าลองมานี่ก็ผมก็อธิบายยากเหมือนกันอ่ะ
โอ้โห โอเค ถ้างั้นน้องไม่ได้ของรางวัลแล้วถ้างั้นนะ
อ้าวพี่พี่พี่ <laughs> พี่พี่ใจเย็นใจเย็น
ว้าวว้าวว้าวน้องๆครับ งานนี้บอกเลย Garena จัดหนักจัดเต็มกับ UMP Evo Booyah Day Token Box ต้อนรับ skin ปืน Evo ใหม่ล่าสุดเพียงเติมครบ 99 เพชร รับเลยทันที กล่องสุ่ม UMP เปิดกล่องเพื่อลุ้นรับโทเค็นสำหรับอัปเกรด skin ปืนตัวใหม่ล่าสุด สามารถอัพได้ถึงเลเวล 7 พร้อมรับท่าทาง skin สุดพิเศษ Limited Edition จาก skin ปืน UMP Level 7 แบบจัดหนักจัดเต็ม ระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน 3 วันเท่านั้นจัดหนักจัดเต็มกับ Free Fire และ Free Fire Max ที่ Garena Free Fire Thailand
เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้พี่ไข่ตุ๋นก็มีเรื่องยินดีมาฝากน้องๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่องพี่ไข่ตุ๋นครบ 700,000 Subscriber แล้วตบมือ ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมเป้าหมายต่อไปของเราก็คือ 1 ล้าน Subscriber ด้วยกันนะทุกคนนะ แต่ไม่ว่าจะกี่ Subscribe ที่สำคัญสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกำลังใจจากน้องๆที่มีให้พี่ไข่ตุ๋นนั่นเอง แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้พี่ไข่ตุ๋นก็อย่าลืมกด sub แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ไข่ตุ๋นด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตนะครับผมขอบคุณมากฮะ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะครับไหนๆเราก็ครบ 700,000 sub แล้ว เราจะมาทำการจัดกิจกรรม สุ่มห้องหา
Chegou a hora,
FC ตัวยงของเราดีกว่า
solta o som.
ถ้าใครตอบคำถามได้ตามที่พี่ไข่ตุ๋นตั้งคำถามนะ รับไปเลยบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆไป โอเค เดี๋ยวเรามาตามหาผู้โชคดีของเราเลยดีกว่านะครับ เราจะทำการสุ่มไปทางแชทโลกนะทุกคนอ่ะตอนนี้พี่ไข่ตุ๋นส่งไปแล้วนะครับ เฮ้ย
สวัสดีครับโอ้ย
มาแล้วหนึ่งคน เฮ้ยสวัสดีครับน้องชาย
โอ้โหโคตรตึงอู้เย็ดเย็ดโอ้โห16,000เฮ้ยเกินไป
เฮ้ย
เพื่อนเลย
เฮ้ย ว่าไงน้องชาย
เอ้ยว่าไงพี่ว่าไงโอ้โหอย่างเอาเฮ้ย
ครับผม
เอ้ยนั่นมันคุ้นๆนะไข่ตุ๋นเนี่ย
คุ้นเหรอ อันนี้น้องคุ้นพี่ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่คุ้นเลย
เฮ้ย แบบนี้ได้เลย งั้นลองตามพี่มา มานี่มานี่
ไปไปไปพี่
น้องชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อเอครับพี่พี่ชื่ออะไรนี่
น้องชื่อเอนะ พี่ชื่อไข่ตุ๋นครับผม
โอ้โหอย่างตึง
อ่ะ ตามพี่มา เดี๋ยวพี่ถามก่อนเลยดีกว่า พี่จะถามว่า
เท่
เอเนี่ย รู้จักพี่ใช่ปะรู้จักพี่ไหม
เหมือนผมคุ้นๆใน TikTok หรือเปล่าใช่ไหม
เออ คุ้นๆใช่ไหม เคยเห็นผ่านตาอยู่ใช่ไหม
ใช่ชื่อพี่อ่ะเห็นผ่านตาอยู่นะ
โอเค ผ่านตาอยู่ใช่ไหม งั้นดีเลย ถ้างั้นพี่จะถามเอว่า ช่องพี่ใน YouTube เนี่ย มีชื่อว่าอะไรครับผม เป็นภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไร
ผมไม่รู้อ่ะพี่
เอ้า ไม่รู้ซะงั้นหรอ ไม่ได้ดู YouTube เหรอ
ผมดูนะ YouTube แต่ผมไม่ได้ดูพวก Free Fire อ่ะ
อ๋อ ไม่ได้ดูเกี่ยวกับเล่นเกม Free Fire เนี่ยนะ อ่ะ งั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่มีอีกคำถามหนึ่ง พี่จะถามเอว่า ใครหล่อที่สุดในวงการยูทูบเบอร์ Free Fire ครับผม ตอบมา
<laughs> มันก็พูดยากอะพี่ถ้าหล่อที่สุดก็น่าจะเป็นผมอะแต่ถ้าลองมานี่ก็ผมก็อธิบายยากเหมือนกันอะ
โอ้โห โอเค ถ้างั้นน้องไม่ได้ของรางวัลแล้วถ้างั้นนะ
อ้าวพี่พี่พี่ พี่ใจเย็นใจเย็น
ตอบไม่ดีไม่ได้รางวัลนะเว้ยอ่ะให้ตอบอีกทีนึงใครหล่อสุดในวงการยูทูบเบอร์ Free Fire
ผมไม่เรียกชื่อช่องพี่อ่ะผมเรียกพี่ไข่ตุ๋นแล้วกันพี่ไข่ตุ๋นหล่อสุดละ
โอ้โหน้องชายตอบถูกใจมากงั้นเอาไปเลยบัตรเปลี่ยนชื่อ1ใบครับผม
มัน โอ้โหพี่ไม่โคตรสายเปย์ผมโคตรชอบเลยคืนนี้โคตรโชคดีเอาใจไปเลย
โอเคขอบคุณครับน้องชาย
โอ้โหปักธง
เอา
อื้อหือ
ตกใจอะไรขนาดนั้น แค่ปักธงเนี่ยนะถ้าดูช่องพี่ก็จะรู้ว่าพี่มีปักธงอยู่แล้วไง
โอ้โห
<laughs> อะไรครับนี่
โคตรเท่
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหน้าล็อบบี้กัน
ถ่ายรูปกันแล้วกัน
เดี๋ยวพี่จะไปส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้น้องเอก่อน
ขอบคุณครับพี่
ครับผมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขอเอา UID ของน้องก่อน
ได้พี่ ขอบคุณครับพี่โคตรใจดีอ่ะหน้าตาดีไม่พอใจดี
โอ้โหไอ้นี่มันอยู่เป็นว่ะทุกคน อย่างชอบ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพี่กดส่งให้น้องเอเลยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ผมเกือบเข้าห้องไม่ทันนะเนี่ยพี่พี่เปิดแชทโลก
ถือว่าน้องโชคดีมากๆเลยนะเนี่ยที่เข้ามาทัน
ขอบคุณครับ
อ่ะส่งแล้วนะครับผม เข้ายัง
พี่จับปักธงให้ผมเข้าแล้วพี่ขอบคุณมากๆพี่
โอเคครับผมขอบคุณมากฮะ
แล้วพี่ปักธงให้ผมหน่อยได้ไหมผมอยากถ่ายรูปอ่ะพี่
ได้เลยครับผมอ่ะปักเลยนะ
หนึ่งอ่ะได้ละ
เอา <laughs> นับยังไม่เสร็จเลยพี่ปักซะแล้ว
หนึ่งสองสามเอาเลยพี่
<laughs> เอานะ
โอ้โห
โอเค เอาล่ะเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีคนต่อไปเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะทำการเปิดห้องเหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้เราจะให้น้องๆเข้ามา3คนเลยนะครับผมถ้าใครตอบคำถามพี่ไข่ตุ๋นได้คนแรกนะคนนั้นได้รับบัตรเปลี่ยนชื่อไปฟรีๆเลยฮะกดส่งแชทโลกไปเลยโอเคตอนนี้เราก็รอเฮ้ยมาแล้ว1ฮะ เหลืออีก2ท่านด้วยกันนะครับผมมีอีกไหมมีอีกไหมเฮ้ยมาอีกแล้ว2คนแล้วนะครับผมตอนนี้
Okay.
เหลืออีก1คน อีก1คนเท่านั้น โอเคมาครบแล้วนะครับผมตอนนี้มาครบ3คนแล้วนะฮะ ฮัลโหลครับน้องๆเปิดไมค์ได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
ได้ครับโอเคอันนี้ใครพูดครับผม คนไหน
ขนมปัง
ขนมปังพูดนะโอเค แล้วอีก2คนเปิดไมค์ได้หรือเปล่า
เปิดได้ครับเปิดได้
เปิดได้นะโอเค
ที่ใช้
คนที่เปิดได้เมื่อกี้คือใคร
หัวยุ
หัวเอวหัวเอวอ๋อคนนี้หมวกเขียวใช่ไหมโอเค แล้วคนที่ใส่หมวกที่มีเขาเนี่ยน้องเปิดไมค์ได้หรือเปล่าครับเปิดไมค์ได้ไหม
เปิดได้
เปิดได้โอเคพอดีพี่มีคำถามจะมาถาม
พี่ซีโฟ
พี่ไม่ใช่ C4
พี่ไข่ตุ๋น
พี่คือพี่ไข่ตุ๋นเว้ยไม่ใช่ C4 มันคนละคนกันนะแต่ว่าก็มีปักธงนะ
ไอ้เชี่ย เบอร์
เอาโอเคมาพี่มีคำถามจะมาถามน้องๆทุกคนถ้าใครตอบได้คนแรกเอารางวัลไปเลยใครที่พิมพ์ตอบเข้ามาในแชททีมคนแรกคนนั้นรับรางวัลไปเลยครับผมพี่จะถามทุกคนว่าตอนนี้ช่องของพี่เนี่ยมีกี่ subscribe แล้วครับผม
อุ้ย
<laughs> ตอบไม่ได้เหรอ เฮ้ย มีใครรู้บ้าง ให้เวลาอะพี่ให้เวลาใครตอบได้คนแรกคนนั้นรับบัตรเปลี่ยนชื่อไปเลย
600,000ครับ
600,000เหรอไม่ถูกครับ
เอ้ย
ไหนวะ
ไม่ใช่ครับผม600,000ไม่ใช่ครับ พิมพ์มาให้น้องพิมพ์มา ใครรู้คำตอบพิมพ์มาเลย ตอนนี้เอาหาใหญ่เลย เงียบกิ๊บ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ โอ้โห เสียใจว่า ง่ายๆเลยเพียงแค่เราค้นหาใน YouTube ดู 700,000 เฮ้ย มีคนตอบแล้ว มีคนตอบได้แล้วนะทุกคน โอ้โห รีบอลตอบไม่ทันน่ะ
โอ้
ห่างกันนิดเดียวเอง โอ้โห เสียดายด้วยนะครับ โอเค ถ้างั้น เอาเป็นว่าน้องคนนี้เป็นผู้โชคดีของพี่นะทุกคน โอเคไหม <laughs> ส่วนอีก2คนก็อดได้รางวัลนะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ ไว้โอกาสหน้านะครับ แต่ว่าได้ออกคลิปทุกคนนะ <laughs> รู้จักชื่อช่องพี่ไว้เนี่ยฮัลโหล อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะแอดน้อง COCL ไป อย่าลืมรับเพื่อนพี่ด้วยนะครับผม
ครับ
ตอนนี้กำลังส่งนะครับ น้องชื่ออะไร น้องผู้โชคดีชื่อว่าอะไรฮะ
ฟีโน่ครับ
น้องชื่อว่าซีโน่ครับ
ครับ
โอเค ทีแรกพี่ได้ยินว่าฟีโน่ <laughs> ส่งไปแล้ว เขายังฮะ ตอนนี้ เขายัง
เข้าแล้วครับ
โอเคครับผม ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยฮะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมไปติดตามพี่ด้วยนะ โอเคไหม
ผมดูทุกคลิปเลยคลิปพี่อะ
โอ้ยน้องดูทุกคลิปเลยเหรอ แต่ว่าน้องเสียดายอะตอบช้านิดนึง อดได้เลยครับผม แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมีกิจกรรมหน้าแน่นอน เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปหาผู้โชคดีคนต่อไปก่อนนะครับผมนะ
Okay.
ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณครับ เอาล่ะมาที่ผู้โชคดีคนสุดท้ายของเรากันเลยดีกว่าเนี่ยเพราะว่ามันส่งบัตรเปลี่ยนชื่อได้แค่วันละ3ใบเท่านั้นนะครับผม เราจะทำเหมือนเดิม ปึ๊บ เราสร้างห้องแล้วก็ทำการเปิดห้องหาผู้โชคดีแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะกดสุ่มไปเลย จากนั้นก็รอฮะ เฮ้ยมาแล้ว1คนเป็นสาวด้วย เจ๋งๆ เฮ้ยมาอีกแล้ว1คน ชื่อว่าโกโฮมเนี่ยครับผม2คนแล้วนะครับเหลืออีกคนนึงนะทุกคน
ฮัลโหล
อีก1คนเท่านั้น เฮ้ยน้องเขาเปิดไมค์แล้ว โอเคครบ3คนแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับน้องๆ
เออ
เอ้ยพี่ไข่ตูสวัสดีครับ
เอ้ยน้องรู้จักพี่ด้วยเหรอสวัสดีครับอันนี้เปิดไมค์ได้ทุกคนปะ
ไงผมคนเนี้ยคนที่หัวใจอ่ะ
อ๋อชื่อภูมิหัวจะปวดโอเคภูมิหัวจะปวด
ใช่ครับ
ผมตั้งรถอยู่ครับ
อ๋ออีกคนนึงก็ชื่อว่าโกโฮมใช่ไหมโอเคครับ
ครับผม
ส่วนน้องผู้หญิงเปิดไมค์ได้หรือเปล่า
ผมเจอในแรงผมเจอพี่ในแรงตั้งสองรอบ
โอ้โหดีนะที่พี่ไม่โดนน้องยิงตายเนี่ย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรเรื่องนั้นแต่วันเนี้ยพี่จะมาฉลอง 700,000 ซับของช่องพี่เพื่อจะแจกบัตรเปลี่ยนชื่อ1 ใบ
เฮ้ย จริงเหรอพี่
เฮ้ย
จริงครับผม แต่ว่าน้องๆต้องตอบคำถามของพี่ให้ได้ก่อนนะใครตอบคำถามได้คนแรกเนี่ยเอาไปเลยบัตรเปลี่ยนชื่อโอเคนะครับผม
เออ
ครับพี่ครับครับ
อ่ะแล้วน้องผู้หญิงเปิดไมค์ได้หรือเปล่าครับ
พี่รู้ได้ไงว่าเป็นผู้หญิง
เอาก็เป็นผู้หญิงคนเดียวในห้องไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
โธ่เอ้ย <laughs> อะไรกันครับนี่ <laughs>
เคพี่
พี่จะถามทุกคนว่าช่องของพี่ใน YouTube ถ้าพิมพ์ค้นหาเป็นภาษาอังกฤษ พิมพ์ว่าอะไรครับผม
โอ้ ยอมเลย
เอา <laughs> ยอมง่ายเกิน
<laughs> ไม่รู้
นี่ไงนี่ไง
ถ้าเป็นแฟนของพี่เนี่ย จะรู้ว่ามันพิมพ์ว่ายังไง
ผมไม่ได้เป็นแฟนพี่
เอา หมายถึงแฟนคลับฮัลโหล FC อ่ะ
เออ
โอ้ บ้าบอจริงเชียว อ่ะ ใครตอบได้คนแรกรับไปเลย รออยู่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ไป
อันนี้คือ
หา ไปหาดูดิ
น้องๆรู้จักพี่กันใช่ไหมฮะ เงียบกิ๊บ เฮ้ย นี่ไงมีคนตอบได้แล้วเนี่ย ภูมิหัวจะปวดตอบได้แล้วเนี่ยครับ
เอ้า
<laughs> ตอบเสร็จมีแอคด้วย เอ้ย น้องผู้หญิงตอบไม่ทันน่ะ โอ้โห พี่เสียดายด้วยจริงๆนะเนี่ย ทำไงดี
โอ้
มันพิมพ์ไม่ทัน
โอเค ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าคนแรกก็ต้องได้รางวัลใช่ไหมล่ะ เออ
ครับ
ส่วนคนเนี้ยตอบตามเพื่อนใช่ไหม พี่มีวิธีง่ายๆเว้ยอีกอย่างหนึ่ง เพียงแค่น้องดูข้อมูลส่วนตัวในเกมพี่เนี่ย ก็จะมีชื่อช่องพี่อยู่แล้วเนี่ย เห็นปะ
โอ้โหตายแล้ว
<laughs> โธ่ ไม่รู้อะไรบ้างเลย
อะไรครับ
อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้น้องภูมิเนี่ยครับผมนะ นี่เจอแล้วภูมิหัวจะปวดนะ
โอเคพี่
กดส่งไปเลย
ใช่ครับ
โอเค ตอนนี้พี่กดส่งไปแล้วนะครับผม เข้าแล้วบอกด้วย
ครับพี่ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลย
ขอบคุณครับพี่
อ่ะ ไหนๆพี่ก็700,000 ซับแล้ว มีอะไรจะอวยพรพี่ป่ะ
โอ้โหก็ขอให้พี่แบบ ให้ถึงล้านซับเร็วๆครับ
โอเคครับ ขอบคุณน้องภูมิมากๆเลย
ครับพี่
ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะฮะ อย่าลืมไปติดตามพี่ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม โอเค ขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้
ครับพี่ครับ
พี่ไข่ตุ๋นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม อยากให้พี่ไข่ตุ๋นทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผม บ๊ายบายจ้า ขอบคุณสำหรับ 700,000 ซับด้วยนะครับ รักน้องๆทุกคนมากๆเลย
ฉลองการเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเปิดตัวกิจกรรมสายฟรี Booyah Day ที่คุณไม่ควรพลาดสายฟรีงานนี้จัดหนักจัดเต็มรับกันแบบจุกๆจุใจ และร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายตลอดเดือนพฤศจิกายน กับกิจกรรม Countdown for Booyah Day Login Booyah ล่าไอเทม login 5 จาก 7 วัน 16 ถึง 23 พฤศจิกายน รับกิจกรรมมากมายจากการล็อกอินฟรีๆกิจกรรมที่ 2 Booyah Playtime Activity Banner เล่นครบ 200 มีรอยเข้าคลังไปเลย สะสมเวลาเล่นครบตามภารกิจรับไอเทมฟรีเล่น 50 นาที รับ 1 ตั๋ว Gold Royale เล่นครบ 100 นาที รับ 1 บาทตั๋ว Diamond Royale หมดเขตวันที่ 31 ธันวาคม เล่นครบ 200 นาที รับไปเลย Booyah Slasher ระยะเวลาของกิจกรรม 17 ถึง 23 พฤศจิกายน และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ในวันที่ 12 ถึง 29 พฤศจิกายน กิจกรรมรับโทเค็นหลังเล่นจบแมตช์ 4v4 13 ถึง 14 พฤศจิกายน เสาร์และอาทิตย์พิชิต Booyah รับ skin กระทะ 19 ถึง 28 พฤศจิกายน เลือดนักสู้บู๊อย่างมีสไตล์ รับกล่องดวงใจสุดเท่ Limited Edition จาก Garena Free Fire 20 พฤศจิกายน ล็อกอินปั๊บรับรีออน รูปโปรไฟล์สุดเท่ แบบจับๆกับรีออนวันเดียวเท่านั้น และพิเศษสุดรวมพล Booyah 20-25 พฤศจิกายน รับตั๋ว Diamond Royale ถึง 14 ใบ และกล่องสุ่มเพชรโอกาสรับเพชร 1,999 เพชร สูงสุดถึง 23 กล่อง ร่วมสนุกไปกับ Free Fire และ Free Fire Max ที่ Garena Free Fire Thailand
Baby, shorty, where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน